โอ้โห คนไทยครับทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ ล่าสุดครับ Mr.Beast ลงคลิปที่เขาเชิญชวนให้คนแต่ละประเทศเนี่ยทำ map ของ Minecraft ให้เป็นตัวประเทศตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็แข่งกันปรากฏว่าประเทศไทยครับได้ที่ 2 ครับ ที่ผมขึ้นวิดีโอให้ดูข้างบนเนี่ยคือเป็นวิดีโอที่ผมตัดเฉพาะของประเทศไทยมานะครับมีทั่วโลกเลยวิดีโอเยอะแยะมากมายแต่ว่าผมตัดเฉพาะของประเทศไทยมา ถ้าเพื่อนสังเกตดูนะครับ <coughs> เก่งมาก ทีมงานที่ทำของประเทศไทยนี่เก่งมากๆ ผมขอปรบมือให้ดังๆเลยนะครับ ก็มีทีมงานเขาหลายคนเลยนะครับที่เขาช่วยกันทำนะ ซึ่งเขาสามารถทำเอกลักษณ์ของประเทศไทยแบบโดยรวมออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมไล่ให้ดูชัดๆชัดๆแล้วกันนะครับเขามีเริ่มมาจากทำกรุงเทพนะครับตึกมหานครอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแต่ละชั้นนะจะเป็นแบบ มีความรายละเอียดแต่ละชั้นแบบสมจริงมากนะครับตึกมหานครก็มีหลายเห็นตึกใบหยกเห็นหลายๆอย่างเลยนะครับเสาชิงช้าก็มีนะครับรวมไปถึงเทศกาลที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยสงกรานต์เขาก็มีทำเป็นสงกรานต์แบบว่ามีเล่นน้ำอะไรกันอย่างนี้นะครับที่สำคัญเอาใจ Mr.Beast ด้วยครับทำ Beast Mall ขึ้นมาในประเทศไทย โอ้สุดยอดสุดยอดอยู่เป็นนะครับแบบนี้ <laughs> อ่ะจากนั้นครับเขาก็พาไปต่อพวกแบบ ขนบธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมหรือแบบ ที่เป็นรากเหง้าของเมืองไทย เช่น การทำนา มีควายมีเป็นบ้านเรือนไทยอะไรอย่างนี้นะครับเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยโอเคเลยทำตอบโจทย์มากเลยนะครับทีนี้ครับก็ไปถึงในเรื่องของแบบการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ เขาพาไปถึงเกาะเจมส์บอนด์ก็คือที่เจมส์บอนด์เคยมาถ่ายนั่นคือดังไปทั่วโลกต่างประเทศมาต้องมาที่นี่เพราะฉะนั้นเขาใส่มาให้ด้วยแน่นอนครับเกาะเจมส์บอนด์นี่ก็เลยไปตามพวกวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคล้ายๆแบบที่อยุธยาพูดง่ายๆนะครับเป็นพวกวัดพวกโบราณสถานต่างๆนะครับซึ่งทำมาได้แบบสวยสวยมากเหมือนว่าเราไปอยู่ที่จริงเลยนะครับนอกจากนั้นครับตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยครับคือพระบรมมหาราชวังครับโอ้โหนี่แหละครับสุดยอดที่แบบ อลังมากทำได้แบบสมจริงแบบโหใหญ่โตมโหฬารและเมื่อสังเกตดีๆนะครับ ด้านหลังของพระบรมมหาราชวังจะเป็นป่าหิมพานต์ครับ อันนี้ก็สุดครับป่าหิมพานต์แบบเฮ้ยโอ้โหทำไปได้ยังไงครับ น่าเสียดายนะครับได้อันดับ 2 ครับ 35 คะแนน แพ้อินโดนีเซียไปคะแนนเดียวเท่านั้น แต่ทำได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วนะครับ ผมมือให้อีกครั้งครับกับคนไทยครับโอ้โหบอกแล้วครับคนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ